เยี่ยวราดเปียกทั้งบ้าน ให้เขารู้ว่าเรามันซ่าน เยี่ยวราด she is done ให้เขารู้ว่าเราจึ้งกว่าชาวบ้าน จึ้งจึ้งจึ้งฉันมันจึ้งฉันมันจึ้งชมพู่อารยาชิดซ้ายแล้วปึ้ง จึ้งจึ้งจึ้งเธออิจฉาจนหน้าบึ้งก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ก็ฉันสวยอ่ะ ก็ฉันมันเลิศอ่ะ ก็คนมันสวยอ่ะ ตัวมัมตัวมันดาตัวโคตรบุตรฉันเลยค่ะหลบสิคะหลบสิคะจึ้งมากแม่ จึ้งจึ้งจึ้งไหมล่ะผู้ชายเรามองเพราะเขาเห็นเธอสะบัด มองมองมองจนอยากจะสัมผัส อยากจะครอบครองมันเธอเป็นสมบัติ จะเดินเหินไปไหนก็มีแต่คนสะดุด หน้าตาแววตามันช่างงามประดุดสวดทรงองค์เอวก็เปรี้ยวสุดๆเป็นฟุตบาทเป็นรันเวย์ไม่เคยสะดุด เยี่ยวราดเปียกทั้งบ้าน ให้เขารู้ว่าเรามันซ่าน เยี่ยวราด she is done ให้เขารู้ว่าเราจึ้งกว่าชาวบ้าน จึ้งจึ้งจึ้งฉันมาจึ้งฉันมาจึ้งชมพู่อารยาชิดซ้ายแล้วปึ้ง จึ้งจึ้งจึ้งเธออิจฉาจนหน้าบึ้งก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ก็กูสวยอ่ะเธอสวยแหละ เธอจึ้งแหละ เสี่ยวว่า Beat drop. I don't really want to say much, but I'm too hot for anyone to stop me. Crash that bitch who jealous me. My man gonna kill you with his dick, yeah. I'm hot like a fire, so my aura the most I make you cry. That's lay level up and higher, so I don't give a fuck about the bitch. Break that shit into the hip, don't mess up. Don't mess with me, you mess up. And not today, not this late, just period. Pedal to the metal, get it rev up. เยี่ยวราดเปียกทั้งบ้าน ให้เขารู้ว่าเรามันซ่าน เยี่ยวราด she is done ให้เขารู้ว่าเราจึ้งกว่าชาวบ้าน จะเดินเหินไปไหนก็มีแต่คนสะดุด หน้าตาแววตามันช่างงามประดุดสวดทรงองค์เอวก็เปรี้ยวสุดๆเป็นฟุตบาทเป็นรันเวย์ไม่เคยสะดุด เยี่ยวราดเปียกทั้งบ้าน ให้เขารู้ว่าเรามันซ่าน เยี่ยวราด she is done ให้เขารู้ว่าเราจึ้งกว่าชาวบ้าน จึ้งจึ้งจึ้งฉันมาจึ้งฉันมาจึ้งชมพู่อารยาชิดซ้ายแล้วปึ้ง จึ้งจึ้งจึ้งเธออิจฉาจนหน้าบึ้งก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ก็กูสวยอ่ะเธอสวยแหละ เธอจึ้งแหละ เสี่ยวว่า